สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจักรยานเสือภูเขา full sus นะครับ full sus ก็คือมีโช้คหน้าและโช้คหลังนะครับ ยี่ห้อ Coyote รุ่น Coyote รุ่น Relly นะครับ มีโช้คหน้าและโช้คหลังนะครับ อันนี้คือโช้คหลัง ส่งแรงมาตรงโช้คตรงนี้ปรับความนุ่มของโช้คได้นะครับ มีดิสเบรกข้างหน้าและข้างหลังนะครับ Coyote Relly คันนี้ดียังไงดีกับใครนะครับ ก็คันนี้เป็นเหล็กหนึ่งเลยคือราคามันถูกถูกมากนะครับ full sus นะครับ โช้คหน้าโช้คหลัง ราคาไม่ถึง สี่พัน นะครับ ปิดเทอมน้องๆหนูๆขี่ได้เลยนะครับ นุ่มนะครับ เพราะว่ามีโช้คหน้านะครับ และโช้คหลังนี่นะครับนะเวลาล้อมันยุบเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมาที่โช้คตรงนี้นะครับ ปรับได้นะครับ ปรับปรับ ปรับอ่อนปรับแก่นะครับ ปรับอ่อนก็ดึงมาทางนี้ ปรับแก่ก็ลงมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วแต่น้ำหนักเลยนะเบาะปรับขึ้นปรับสูงได้ แค่ง้างก็ปรับได้นะครับ สีสันสดใสเลยนะครับ เกียร์เป็น Shimano เอฟ ไอ เอฟ นะครับ ใช้บิดเอานะครับ บิดเอา เราปรับเกียร์นะครับ ปรับจานหน้านะครับ จานหน้ามีสามจานนะครับ จานหลังมี เดี๋ยวนะนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จานหลังมีหกนะครับ ตัวตีนเป็นชิมาโน่นะครับ อ่า เป็นชิมาโน่นะ ก็ครบอ่ะ ปิดเทอมคุณให้เด็กๆขี่นะครับ ขี่ลุยดินขรุขระหน่อย เท่เลยเนี่ยนะครับ สนุกเลย สีสันสดใสเลย Coyote Relly ลองดูนะ ราคาเดี๋ยวประกาศให้ผมยังไม่รู้ราคาเลยของเพิ่งมา
ดอกไม้มาจากต้นไม้แต่ดอกไม้อะมันมาจากต้นไม้
นะครับ นี่นะ
ต้น
ดูแฮนด์
ต้นไม้อะมันมาจากต้นไม้
ครับโช้คหน้า
แล้วแล้วมันจะตกโตขึ้น
ครับ ตัวเฟรมครับ แข็งแรง ล้อยี่สิบหกนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ ก็มาชมได้ที่บางนาตราดกมยี่สิบนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู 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 น่าถีบ ดอท คอม นะครับ ลองชม หรือจะรุ่นอื่นก็มีให้เลือกมากมายเลยเยอะแยะเลยครับ วันนี้แค่นี้นะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ